สวัสดีค่ะ เช้านี้ที่ภูชี้ฟ้าค่ะ อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงรายค่ะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ บรรยากาศโดยรอบค่ะ วันนี้คนเยอะนะคะ แต่ว่าเราไม่ถ่ายคนให้ดู โอเค ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ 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 โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ